สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยอาการหนักต้องเข้าปรึกษาจิตแพทย์ในที่สุดสำหรับพิธีกรรายการข่าวอันดับต้นๆของเมืองไทยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ทำกระแสเรตติ้งของรายการต่างๆที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรพุ่งทะยานอยู่ไม่น้อยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเกิดความเครียดที่สะสมจากการทำข่าวและสัมภาษณ์จึงทำให้ตนนอนไม่หลับต้องเข้าปรึกษาจิตแพทย์ในที่สุดทั้งยอมรับแอบหวั่นจะเกิดภาวะซึมเศร้าในอนาคตอีกด้วยถามว่าดูแลตัวเองยังไงเพราะก็ทำงานหนักเจ้าตัวตอบว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่สุขภาพก็ทานอาหารวิตามินแต่ตอนนี้พี่จะมีปัญหาเรื่องของการนอนเพราะว่าพี่มีภาวะเหมือนเราทำรายการเยอะๆแล้วเรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆเหมือนมีคนคุยกันในหูพอนอนหลับไปตีสามตีสี่ตื่นมาเอาละเหมือนเรื่องนั้นเรื่องนี้วิ่งวิ่งอยู่ในหัววนเวียนอยู่ในหัวถามว่าเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอในช่วงนี้หรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าเป็นมาสักพักแล้วครับสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ถามว่าหมอบอกไหมเหตุผลมาจากอะไรหรือต้องรักษายังไงเจ้าตัวตอบว่าหมอบอกว่ามันเกิดจากตัวเราเองในภาวะที่เราเครียดมากเหมือนกับเราไปรับฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้ตัวพี่เองสัมภาษณ์คนทุกวันคือพี่รับปัญหาเขาหมดหมอเลยบอกว่าเราคิดว่าเราแยกแยะได้แต่จริงๆปัญหาพวกนี้เวลาสัมภาษณ์มันจะไปอยู่จิตใต้สำนึกเราแล้ววันหนึ่งถ้าเราเครียดหรือเราจิตตกเราอาจจะหยิบเรื่องพวกนี้ออกมาก็ได้หรือนอนไม่หลับเครียดก็จะเป็นประมาณนี้ถามว่าเหมือนเราพยายามให้หลับปกติแต่ก็ยังคิดอยู่เจ้าตัวตอบว่าคือมันหลับแล้วสมมติกินเมลาโทนินพี่ก็จะหลับไปถึงเช้าแต่ไม่สมมติพี่กินห้าทุ่มเที่ยงคืนตีสามพี่ตื่นแล้วตื่นมามันก็วิ่งอยู่ในหัวแบบนี้นอนอีกทีคือตีสี่ครึ่งถามว่าหมอบอกไหมว่าเป็นอะไรมีชื่อเรียกอะไรหรือเป็นอะไรเจ้าตัวตอบว่าก็คงเครียดถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะเข้าสู่ภาวะของคนเป็นวิตกจริตอะไรแบบนี้ถามว่าเบรกงาน สองสาม วันเจ้าตัวตอบว่าคือไม่ได้เบรกเลยมีแค่วันเดียวที่หยุดไปคือไปขึ้นศาลพร้อมหัวเราะคือส่วนใหญ่จะไม่หยุดงานถ้าไม่จำเป็นจริงๆถามว่าหมออยากให้เราหยุดไหมพักผ่อนบ้างเจ้าตัวตอบว่าหมอก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรหาคุณหมอได้เลยแล้วก็คุยแล้วก็จะมีนักบำบัดอีกส่วนคือคุณอ้อมสุนิสาก็แนะนำให้แกก็บอกว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บให้โทรหาเลยเพราะภาวะแบบพี่มันอาจจะจำเป็นต้องมีคนมาชาร์จช่วยเราได้ให้สิ่งที่เป็นอยู่เบาลงถามว่ายังไปทำรายการวาไรตี้ทำให้เราคลายเครียดบ้างไหมเจ้าตัวตอบว่ามันยากคิดดูสิเดือนหนึ่งที่สัมภาษณ์ยี่สิบสองเคสแล้วปีหนึ่งจะกี่เคสและปัญหาแต่ละคนไม่ได้มาคนเดียวมาแบบโอ้โห บางทีมาสองมุมอะไรแบบนี้ถามว่าไปทำสามแซบช่วยไหมเจอคนบันเทิงเจ้าตัวตอบว่ามันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะคนละส่วนถามว่าคิดไหมถ้าเราเป็นมากๆมันอาจจะนำไปสู่การเป็นซึมเศร้าเจ้าตัวตอบว่ากลัวแต่พยายามจะไม่ไปถึงตรงนั้นว่างๆก็คงต้องคอยบำบัดคอยดูแลรักษาอะไรไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ